และแล้วเราก็ได้เจอกันสักทีกับ Oppo Find N3 เป็นมือถือที่เห็นราคาเปิดตัวมาโคตรไม่อยากจะซื้ออยากจะปิดเว็บไซต์ทิ้งทันที มือถืออะไรกันราคา 69,900 บาท ใช่แล้วคุณฟังไม่ผิดมือถือ 70,000 บาท ถามว่าในเครื่องรุ่นนี้มีสิ่งอะไรที่เราต้องการ มือถือหลายรุ่นตอนนี้โฟกัสไปที่กล้องมือถือตัวนี้ก็เช่นกัน รุ่นนี้เคลมว่าซูมได้ 3 เท่า ซูมแบบชิ้นเลนส์ optical และยังสามารถซูมได้แบบ 6x โดยที่ไม่เสียคุณภาพ จากใจคนที่เคยจับ Find N1 Find N2 มา ทั้ง body ความสามารถแบตเตอรี่และชิปเซ็ตผ่านทั้งหมด โคตรโดนใจยิ่งมีอินฟราเรดในการเปลี่ยนช่องทีวี และระบบพับแบบหยดน้ำ ซึ่งถ้าถามผมจากการเปิดปิดมา รู้สึกว่ารอยพับน้อยลง แต่ความฝืดก็น้อยลงเช่นกัน ส่วนตัวชอบความฝืดในตัวของบานพับมากกว่า เรื่องความสว่างความละเอียดของหน้าจอไม่มีปัญหาเลย และที่สำคัญที่โดนใจที่สุดก็คือกล้องหน้าและกล้องด้านใน คือมันมีความ ultra wide แต่มันไม่ได้วายเท่ากล้องหน้าของแบรนด์จีนอย่างหัวเว่ย ส่วนตัวเป็นคนสายซูมอยู่แล้วชอบแน่นอน อยากได้มาเป็นเจ้าของมาก แต่เมื่อเห็นราคา ขอรอเก็บมือสองแล้วกันนะ ช่วงนี้ยิ่งมีข่าวชิ้นเลนขึ้นไอน้ำอีก QC มาแบบนี้ผ่านก่อน ในราคาแบบนี้ซื้อมือถือธรรมดาพร้อมแท็บเล็ตดีกว่าไหม